こんにちは มิกจินですสวัสดีค่ะมิกจินค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้เราจะมารีวิวรองพื้นรุ่น All in one Beauty Compact จาก Anessa ตัวนี้กันนะคะ ซึ่งเพิ่งวางขายที่ญี่ปุ่นไปสดๆร้อนๆเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เราได้ลงข่าวเกี่ยวกับตัวนี้ไปใน Twitter แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ ซึ่งก็มีเพื่อนๆหลายคนให้ความสนใจแล้วก็บอกว่าอยากชมรีวิวกัน วันนี้เราก็เลยมารีวิวให้ตามสัญญาแล้วนะคะ หลังจากที่ซื้อตัวนี้มาแล้วก็ได้ลองใช้มาประมาณ สอง อาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปผลทั้งหมดให้เพื่อนฟังกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาสรุปผลการใช้ตัวนี้กัน แล้วก็ขอแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันก่อนนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้นะเขาเป็นรองพื้น all in one นะคะ คือจะมี สาม หน้าที่ในตัวเดียวค่ะ คือจะเป็นได้ทั้งครีมกันแดด primer แล้วก็รองพื้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เพื่อนลงสกินแคร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถลงตัวนี้เป็น base makeup ตัวเดียวได้เลยค่ะแล้วก็เขาจะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สามบวกนะคะ รวมไปถึงมีนวัตกรรม Aqua Booster แบบเดียวกับตัวครีมกันแดดของ Anessa ตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งนวัตกรรมนี้เนี่ยก็คือจะช่วยกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ยิ่งตัวเนื้อโดนน้ำโดนเหงื่อเนี่ยก็ยิ่งทำให้เนื้อติดผิวมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยก็จะกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆค่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมของสกินแคร์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็เป็นสูตร non comedogenic ด้วยค่ะ คือจะไม่อุดตันผิวด้วยนะคะ ก็คือสามารถใช้เป็น daily use ใช้ประจำวันอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้ในวันที่แบบว่าออกไปข้างนอกแบบแดดแรงๆไปทะเลอะไรเงี้ยก็ใช้ได้เช่นกันค่ะสำหรับแพ็กเกจตอนที่ซื้อมาเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวตลับกับตัวเนื้อด้านในนะคะ เพื่อนๆก็ต้องประกอบเข้าด้วยกันนะคะพอประกอบเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเนื้อด้านในเขาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อแบบเจลครีมนะคะ คือจะไม่ได้เป็นแบบ cushion กดลงไปนะคะ จะเป็นเนื้อเจลครีมด้านในแล้วก็เพื่อนๆก็ปาดเนื้อแล้วก็นำมาทาบนหน้าได้เลยค่ะซึ่งด้านในเนี่ยเขาก็จะมีกระจกแล้วก็มีพับแบบฟองน้ำมาให้แบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างแบบว่าพกพาสะดวกเลยค่ะสำหรับราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามพัน เยนนะคะ ราคาที่ไทยเรายังไม่ทราบเพราะว่ายังไม่เข้าไทยนะคะ ก็ถ้าเราทราบข้อมูลยังไงเราจะมาแชร์อีกเรื่อยๆแน่นอนค่ะในเรื่องของเฉดสีเนี่ยเขาก็มีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะคะ คือสีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง ค่ะ สีเบอร์ ศูนย์หนึ่งเนี่ยก็จะสีออกไปทางสว่างนิดนึงนะคะ แล้วก็สีเบอร์ ศูนย์สองเนี่ยจะเป็นสีแบบโทนปานกลางค่ะ สีเราใช้จะเป็นสีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ก็เดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าหลังจากใช้ตัวนี้เป็นเวลา สอง อาทิตย์แล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างค่ะค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ finish ผิวนะคะ หลังจากที่เราทาตัวนี้เสร็จเนี่ยใหม่ๆ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น finish แบบ matte นิดนึงนะคะ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเริ่มมีเหงื่อออกมาเนี่ยมันก็จะเริ่มมีความ glow ออกมาบ้างนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ glow ขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าผิวมันแล้วแบบไม่ชอบความ glow ฉ่ำมากๆเนี่ยคิดว่าใช้ได้ไม่มีปัญหาค่ะในเรื่องของความปกปิดเราคิดว่าอยู่ที่ประมาณ medium ค่อนไปทาง full นะคะ คือเขาเนี่ยถ้าลงด้วยตัวพับที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะให้ระดับความปกปิดอยู่ที่ประมาณ medium นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาลงก็คือจะปาดลงบนหน้าใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าใครต้องการให้ความปกปิดนะสูงขึ้นก็แนะนำให้ tap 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 เอามากกว่าปาดนะคะ เพราะว่าถ้าปาดลงไปเนี่ยเนื้อมันก็จะเกลี่ยออกไปแล้วก็ความปกปิดเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้าง tap ยากนิดนึงนะคะสำหรับพับนี้เราก็เลยจะแนะนำว่าถ้าใครที่ต้องการความปกปิดมากยิ่งขึ้นเราแนะนำให้ใช้เป็นฟองน้ำตัวอื่นมาลงแทนนะคะ ซึ่งตัวที่เราใช้นะก็จะเป็นฟองน้ำรูปบ้านของไดโซตัวนี้ค่ะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเดียวกับเราก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าให้ใช้ฟองน้ำตัวอื่นแทนพับของเขานะคะ เพราะว่าถ้าใช้เป็นพวกฟองน้ำแบบนี้เนี่ยลง tap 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 ลงเนี่ยมันจะปกปิดได้สูงขึ้นเลยนะคะ อันนี้เราลองแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันปกปิดกว่าใช้พับที่ให้มาค่ะ แต่ว่าถ้าวันไหนที่แบบว่าต้องการความเป็นธรรมชาติ หรือว่าใครที่แบบว่าผิวไม่ได้มีรอยอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องการความปกปิดขนาดนั้นก็ใช้พับของเขาได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ต้องการความปกปิดเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้ฟองน้ำแบบนี้ไม่ต้องชุบน้ำนะคะ ก็คือใช้ตัวนี้เนี่ยปาดลงไปบนเนื้อรองพื้นของเขานะคะ แล้วก็ tap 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 บนผิวเนี่ยก็จะสามารถปกปิดได้ดียิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ตัวนี้เนื้อเขาจะเบาสบายผิวมากๆเลยนะคะ ไม่หนักผิวเลยค่ะ แต่ว่าค่อนข้างเบลอพวกรูขุมขนอะไรเงี้ยได้ดีเลยนะคะ คือจะไม่รู้สึกว่าแบบเหนียวเหนอะหนะเลย เพราะว่าเขาเนี่ยจะเซ็ตแล้วก็แนบติดไปกับผิวได้ดีนะคะ ในเรื่องของความคุมมันเนี่ยสำหรับใครที่ผิวมันมากๆเนี่ยก็แนะนำให้เซ็ตแป้งทับด้านบนอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ผิวแห้งเนี่ยเราคิดว่าทาแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็แบบเซ็ตแค่ช่วงแบบ T-zone เนี่ยก็พอนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนผิวผสม ซึ่งเราจะมันช่วง T-zone แต่ว่าช่วงแก้มเนี่ยเราจะค่อนข้างแห้ง เรารู้สึกว่าช่วงแก้มเนี่ยพอเวลาผ่านไปเนี่ยมันแอบแห้งนิดนึงนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็คือกำลังดีมากๆค่ะในเรื่องของความกันน้ำกันเหงื่อเองเนี่ยก็ทำได้ดีเช่นกันนะคะ คือเราได้ทำการทดสอบตัวนี้ด้วยการแช่น้ำร้อนแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาฉีดบนหน้านะคะ ซึ่งปรากฏว่ารองพื้นเนี่ยยังคงติดอยู่นะคะ ก็คือแบบกันน้ำได้ดีเลยค่ะแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้เราจำเป็นที่จะต้องใส่แมสกันทุกวันใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็ติดแมสอยู่นะคะ คือเราลองใช้มาหลายครั้งแล้วรู้สึกว่ามีการติดแมสอยู่ค่ะ แต่ว่ารองพื้นเนี่ยก็ยังคงแบบค่อนข้างหลงเหลือบนผิวอยู่แบบดีพอสมควรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่ากังวลว่ามันจะหลุดง่ายก็แนะนำให้เซ็ตแป้งด้านบนนะคะ หรือไม่ก็พกตัวนี้เนี่ยไปเติมระหว่างวันนะคะ ซึ่งเราเนี่ยแนะนำให้พกไปเติมระหว่างวันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีสารกันแดด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกันแดดเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเติมทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถพกไปเติมระหว่างวันได้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็มีสีรองพื้นด้วย ก็คือเป็นการเติมทั้งเออเมคอัพไปด้วยแล้วก็เติมกันแดดไปด้วย ซึ่งเราคิดว่าดีมากๆเลยค่ะ ค่ะก็ได้พูดถึงข้อดีกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยก็คือตัวนี้เนี่ยเขามีสีให้เลือกน้อยมากๆเลยนะคะ คือมีแค่สองสีเท่านั้น ซึ่งส่วนตัวเราใช้สีเบอร์ศูนย์หนึ่งอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าสีมันค่อนข้างขาวไปนิดนึงนะคะสำหรับเรา ซึ่งตอนนี้เราก็ทาอยู่นะคะ คือมันก็ไม่ได้ดูวอกนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างขาวทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าผิวขาวมากๆอาจจะโอเค แต่ว่าถ้าแบบว่าผิวแบบว่าไม่ได้ขาวขนาดนั้นอยู่กึ่งกลางอะไรเงี้ย ก็อาจจะรู้สึกว่าสีเบอร์ศูนย์หนึ่งเนี่ยมันขาวไปได้อยู่นะคะ แล้วก็สีเบอร์ศูนย์สองเนี่ยเราก็ลองแล้วรู้สึกว่าสีมันเข้มไปกว่าเรานิดนึงอะค่ะ คือไม่มีสีที่พอดีสำหรับผิวเราอะค่ะ ก็เลยแบบค่อนข้างแบบว่า ยากนิดนึงนะคะสำหรับการเลือกสี ใครที่แบบว่าผิวไปทางแบบเข้มอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่มีด้วยนะคะ เพราะว่าสีเขาน่าจะอยู่แค่โทนแบบขาวแบบขาวมากกับขาวปานกลางนะคะ อันนี้ก็ต้องลองไปเลือกสีกันก่อนนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าซื้อมาแล้วหรือว่าอยากได้จริงๆแต่สีเนี่ยไม่พอดีกับตัวเองเราก็มีวิธีมาแชร์นะคะ อย่างเราเนี่ยคือสีมันค่อนข้างขาวกับผิวเรานิดนึงใช่ไหมคะเราก็จะมา shading กรอบหน้านะคะ เพื่อไม่ให้หน้าเนี่ยมันลอยนะคะ ใครที่แบบว่าเจอสีที่ขาวกว่าตัวเองเนี่ยก็แนะนำให้ shading กรอบหน้านะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่าได้สีที่เข้มกว่าผิวตัวเองไป ก็แนะนำให้ใช้พวก base หรือว่า primer ที่มา tone up ผิวเนี่ยให้ผิวมันขาวขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยลงรองพื้นสีเข้มลงไปนะคะ ก็จะเป็นวิธีแก้นะคะ เวลาที่เจอรองพื้นสีเนี่ยไม่เหมาะกับตัวเองค่ะส่วนตัวค่อนข้างชอบเลยค่ะ เพราะว่าประหยัดเวลามากๆ คือลงแค่ตัวนี้ตัวเดียวได้เลย ในเรื่องความปกปิดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวิธีการลงนะคะ ถ้าแบบว่าต้องการเป็นธรรมชาติเนี่ยก็ใช้พัฟที่เขาให้มาเนี่ยปาดเอาได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าต้องการความปกปิดเนี่ยก็แนะนำให้ใช้พวกฟองน้ำเนี่ยมา tap ๆเพิ่มเอานะคะ หรือถ้าใครที่แบบว่าต้องการความปกปิดจริงๆเนี่ยจะใช้คู่กับคอนซีลเลอร์ก็ได้เช่นกันค่ะในเรื่องของความติดทนคุมมันเองเขาก็ทำได้ดีเช่นกันนะคะ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เราจำเป็นที่จะต้องใส่แมสกันทุกวันใช่ไหมคะ ซึ่งตัวแมสเนี่ยมันก็จะมาเสียดสีผิวหน้า เราก็แนะนำว่าให้เซตแป้งตามดีกว่านะคะสำหรับใครที่แบบว่าผิวมันหรือว่าต้องการให้รองพื้นมันติดทนก็เซตแป้งดีกว่า แต่ว่าใครที่ผิวแห้งมากๆเนี่ยเราไม่ค่อยแนะนำให้เซตแป้งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆมันค่อนข้างแบบแห้งนิดนึงนะคะสำหรับเราเองเนี่ยก็รู้สึกว่าแห้งนิดนึงเมื่อเวลาผ่านไปค่ะอืมน่าจะเหมาะกับช่วงเวลาที่อากาศร้อนนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีสารกันแดดแบบค่อนข้างสูงเลยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยชอบตรงจุดนี้นะคะ คือบางทีเนี่ยเราออกไปข้างนอกแล้วแบบเราไม่สามารถที่จะทาครีมกันแดดทับด้านบนเมคอัพได้ใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเป็นรองพื้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถทาทับด้านบนได้เป็นการแบบเติมเมคอัพไปด้วยแล้วก็เติมกันแดดได้ด้วย ซึ่งคิดว่าเป็นจุดแข็งของตัวนี้เลยค่ะก็ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกสนใจลองเช็คกันดูได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะวางขายตามร้านขายยาทั่วไปในญี่ปุ่นเลยนะคะสำหรับที่ไทยเนี่ยยังไม่เข้าแต่คิดว่าในอนาคตเนี่ยก็น่าจะเข้าเช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ถ้าเราเจอข่าวอัปเดตอีกเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมาแชร์กับเพื่อนๆอีกเรื่อยๆนะคะ อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือว่าตัวนี้นะคะจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนิดนึงนะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นเดียวกับตัวครีมกันแดดตัวนี้เลยค่ะ ก็มาบอกเผื่อไว้นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวรองพื้นตัวใหม่จาก Anessa ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังสนใจตัวนี้กันอยู่นะคะ ถ้าว่าชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบให้ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย